สวัสดีค่ะ คุณคะ คุณเคยมีความฝันไหมคะ พัดก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความฝัน ฝันอยากเป็นอย่างนู้น ฝันอยากเป็นอย่างนี้ แต่เชื่อไหมคะว่า พอเราเล่าความฝันของเราให้คนอื่นฟังเขา กลับหัวเราะเยาะเรา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้เพ้อเจ้อ แต่เรามีความฝันที่เป็นตัวของเราเอง พัดอยากจะเป็นนักร้อง พัดก็ไปประกวดแข่งขัน ได้ขึ้นเวทีใหญ่ ถึงแม้วันนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จได้รางวัลที่หนึ่ง แต่พัดได้เรียนรู้ว่าการที่ขึ้นเวทีนั้นเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร แล้วเราจะต้อง ร้องเพลงให้ดีที่สุดเท่าไหร่ และสิ่งที่พัดชอบอีกอย่างหนึ่งคือ อยากเป็นดีเจ อยากใช้เสียงช่วยเหลือผู้คนมากมายในโลกใบนี้ ฉะนั้นพัดก็เลยได้โอกาส ทำงานที่ call center ของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งค่ะ